นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องความสัมพันธ์ฉันเพื่อนจำเป็นต้องมีอยู่ในชีวิตข้อความทวิตจาก Mark Manson ได้เขียนข้อความไว้ว่าลองจินตนาการดูว่าคุณโสดไปทั้งชีวิตแล้วก็จากโลกนี้ไป ลองจินตนาการอีกเหตุการณ์หนึ่งคือคุณไม่มีเพื่อนเลยสักคนแล้วก็จากโลกนี้ไป แล้วผู้คนส่วนมากมักตีความผิดไปว่าการมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับเพื่อนจะคล้ายคลึงกันกับความรักโรแมนติกซึ่งในความเป็นจริงแล้วคุณสามารถมีความสุขโดยไม่มีคู่ครองได้แต่คุณไม่สามารถมีความสุขโดยขาดมิตรภาพได้เลยผมชอบข้อความทวิตนี้มากเพราะว่ามันเป็นการย้ำเตือนว่าบริบทของความสัมพันธ์เนี่ยสำคัญที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีแฟนเราควรจะมีเพื่อนเพื่อทดแทนสิ่งนั้นนี่ความเป็นจริงอย่างยิ่งผมสังเกตเห็นมาหลายคนว่าหลายคนเนี่ยที่เขาไม่มีแฟนเขาก็จะติดอยู่กับเพื่อนไปไหนไปกันเรียนรู้จะใช้ชีวิตที่จะอยู่คนเดียวมากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตที่อยู่กับเพื่อนมากขึ้นตามแต่แล้วกุญแจของชีวิตนั้นมันอยู่ที่ว่าเราสามารถมีมิตรภาพกับความสัมพันธ์ใดได้มากที่สุดแน่นอนถ้าเกิดสมมุติเรามีมิตรภาพกับแฟนก็ย่อมเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเพียงแต่มิตรภาพที่แท้จริงเนี่ยผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่อยู่ที่สถานะหรือบริบทเพียงอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่ใจเรามากกว่าใจที่เรามุ่งหวังและเรียนรู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นมิตรภาพจริงๆหรือเปล่าชีวิตเรานั้นไม่สามารถมีสุขสำเร็จได้เลยเพราะว่าเราอาจจะมีมิตรภาพกับครอบครัวก็ได้เช่นกันซึ่งสิ่งนี้ไม่สามารถกำหนดชี้ชัดได้เลยว่าเราควรจะไปตรงไหนเพียงแต่เราต้องรู้ว่าเราเป็นสัตว์สังคมและเราไม่สามารถที่จะมีความสุขได้เลยโดยปราศจากการมีกัลยาณมิตรอย่างแท้จริงผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าหากชีวิตโดยพื้นฐานแล้วทุกคนต้องการเพื่อนชีวิตมากกว่าคู่ชีวิตแสดงว่าคู่ของคุณในตอนนี้มีความเป็นเพื่อนให้กับคุณหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ผมเล็งเห็นเลยว่าคนเรามิตรภาพเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สถานะหรือบริบทอย่างที่ผมเน้นย้ำเป็นประจำแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือเรามีความเป็นเพื่อนและเป็นกัลยาณมิตรจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีความเป็นเพื่อนด้วยกันเลยผมเชื่อว่าความสัมพันธ์นั้นๆอาจจะไม่มีความมิตรภาพอย่างแท้จริงด้วยเหตุผลที่ว่าแน่นอนการที่เราแต่งงานกันกับคู่ครองคนหนึ่งแน่นอนตอนแรกเราอาจจะแต่งงานด้วยความรักความหลงความรู้สึกต่างๆนานาที่มันถาโถมมายังที่ตัวเราแต่แล้วความรู้สึกนี้ย่อมเปลี่ยนแปลงไปผมพยายามเรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นและผมก็เล็งเห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความรักนั้นแปรเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนรูปแบบจากความรักใคร่เป็นความรักฉันเพื่อนพอความรักฉันเพื่อนปุ๊บมันก็กลายเป็นความรักที่มีเมตตามากขึ้นที่คอยจุนเจือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่หรือเปล่าคือความรักที่ดีและเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ดีคล้ายๆกัน ชีวิตมีความละเอียดมากกว่าที่เราคาดฝันเอาไว้มากแน่นอนเราอาจจะต้องการความสนุกสนานแต่เราจะอยู่กับความสุขสงบมากกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสนุกสนานมันก็ย่อมให้ความบันเทิงเริงใจ แต่แล้วความสุขแบบสงบมันย่อมให้ความสงบร่มเย็นใจนั้นมันก็แช่มชื่นมากกว่ามันมีความอบอุ่นมากกว่าเยอะมากๆมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราไม่ต้องทะยานอยากที่จะไปตรงไหนเราเพียงแค่อยู่ตรงนี้ให้เราเข้าใจว่าชีวิตมันไม่จำเป็นต้องทะยานอยากอะไรไปไกลเลยเพียงแค่เรามีกันและกันเพียงแค่วันนี้เราแค่คุยกันไม่กี่ประโยคนี่หรือเปล่าคือความรักที่ดีที่เป็นในรูปแบบของมิตรภาพมันก็จะส่งผลทำให้เรามีความสุขในชีวิตในระยะยาวนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนอาจจะยังสงสัยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าผมก็อยากให้ลองสังเกตลองคุยกับคนที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้แยกแยะได้ว่าเราจะเลือกแบบไหนระหว่างเป็นคนที่พยายามเสาะแสวงหาสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตกับเป็นการที่เราเสาะแสวงหาสิ่งที่ไม่มีคุณค่าในชีวิตเลยมิตรภาพเป็นสิ่งที่ได้จากทุกๆความสัมพันธ์ไม่ว่าจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็ตามแต่เราจงรู้ว่าเราสามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับผู้คนได้หรือไม่ เมื่อคนแปลกหน้านั้นก็เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นบริบทเริ่มแรกของการที่เราจะรู้จักซึ่งกันและกันเราไม่สามารถที่จะตอบได้เลยว่าคนคนนี้เรารู้จักจริงๆต่อให้เราเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนของเพื่อนใดๆก็ตามแต่เราก็ต้องรู้จักเขาด้วยความคิดที่ว่าเรามองเขาเป็นคนแปลกหน้าก่อนเสมอ เราไม่มีทางรู้จักใครสักคนหนึ่งจริงๆจนกระทั่งเรามีบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปเราเริ่มสนิทสนมกับคนคนหนึ่งมากขึ้นรวมถึงเราเริ่มที่จะตกผลึกกับความสัมพันธ์นั้นว่า คนคนนี้เขามีชีวิตที่ดีมากขึ้นเพียงเพราะว่าเขารักตัวเองเป็นเพียงเพราะว่าเขามีมิตรภาพต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขานี่ความเป็นจริงหรือเปล่าที่เราควรจะเป็นเพื่อนกับตัวเองก่อนเราควรจะรักตัวเองให้เป็นและเราก็ควรจะสังเกตเห็นสิ่งแวดล้อมรอบข้างว่าเราสามารถที่จะช่วยเขาอะไรได้บ้างเมื่อจุดเริ่มต้นนั้นคือตัวเราเองจุดต่อไปนั้นก็คือผู้คนรอบข้างของเราเมื่อผู้คนรอบข้างของเราดีเยี่ยมทั้งหมดแล้วตามแบบฉบับในสิ่งที่มันควรจะเป็นเราก็จึงกระเถิบตัวเองออกจากคนรอบข้างเป็นคนในสังคมแล้วก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือโลกนี้แทนนี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าสิ่งที่เราเป็นกัลยาณมิตรให้กับผู้คนมันก็จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมันทำให้เรารักตัวเองเป็นและทำให้เรารักคนอื่นเป็นการเป็นโสดทั้งชีวิตไม่น่ากลัวและโหดร้ายเท่ากับการไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีเลยแม้ว่าเราจะโสดแต่ถ้าเราโดนรายล้อมไปด้วยความรักเราก็สามารถมีความสุขได้ผมเชื่อว่าคุณภาพของความสัมพันธ์บ่งชี้ถึงคุณภาพของความสุขในชีวิตของเราถ้าเราอยากจะมีความสุขในชีวิตจงเรียนรู้ที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ให้ได้มากที่สุดสังเกตผู้คนและเลือกใช้เวลากับเขาเหล่านั้นแน่นอนเราทุกคนมีเวลาเท่ากันและแน่นอนเราก็มีสิ่งที่ดีและไม่ดีไม่เหมือนกันถ้าเราเรียนรู้สักนิดนึงเราจะรู้ว่าถ้าเราอยู่กับคนที่ไม่ดีต่อให้มันได้แก้เหงาคลายกังวลสักนิดนึงเราก็ยอมที่จะอยู่คนเดียวดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติเราคลุกคลีกับใครสักคนหนึ่งจริงๆเราต้องรับรู้ว่าเราก็จะมีเหตุผลในการใช้ชีวิตไม่ต่างกับเขา ผมมักจะเน้นย้ำเรื่องนี้เสมอเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการให้เราเรียนรู้จากชีวิตว่าชีวิตนี้ไม่มีสูตรสำเร็จเพียงแต่ถ้าเกิดสมมติเราใช้ชีวิตไปกับอะไรมากที่สุดชีวิตเราก็จะบ่ายหน้าไปยังทิศทางนั้นมากยิ่งขึ้นคือเราต้องสอบทานชีวิตของเพื่อนเลยว่าชีวิตของเพื่อนเราเป็นแบบไหนเรารู้จักเพื่อนจริงๆหรือเปล่าและเพื่อนเรามี mindset แบบไหนจริงๆเพื่อให้เรามีความคิดที่ดียิ่งขึ้นชีวิตที่ดียิ่งขึ้นเพียงแต่เราต้องรู้ว่าคุณค่าของความสัมพันธ์มันต้องมาก่อนเสมอเราต้องจัดหมวดหมู่ให้ชัดเจนว่าเราควรให้เวลากับตัวเองเท่านี้เท่านั้นให้เวลากับเพื่อนคนนี้เท่านี้เท่านั้นเพื่อให้เราจัดจำแนกว่าโอเคคนนี้คุกคีได้มากหน่อยโอเคคนนี้คบแบบผิวเผินเราไม่ต้องคุกคีเขาเยอะเพราะเรารู้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีความคิดหรือทัศนคติที่ดีพอสมควรที่ทำให้เราต้องไปเสพสื่อตรงนั้นนี่ก็จึงเป็นเหตุผลของการใช้ชีวิตของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเราก็จึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้ว่าคุณภาพของความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความคิดแบบต่อยอดมากยิ่งขึ้นเราเป็นโสดก็ไม่แย่เท่ากับเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีเลยเราจงสาะแสวงหาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ก่อนไม่ว่าจะอยู่ตรงแห่งหนใดอย่าเลือกว่าจำเป็นจะต้องมีแฟนอย่างเดียวฉันชอบอยู่กับแฟนอย่าเลือกว่าฉันจะต้องมีเพื่อนอย่างเดียวฉันชอบอยู่กับเพื่อนขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ควรเลือกนั่นก็คือเน้นความสัมพันธ์เป็นหลักและชีวิตของคุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นตามสุดท้ายนี้ทั้งนี้ถ้าเราคิดว่าความสัมพันธ์ความรักแบบชู้สาวสามารถทดแทนการมีความสัมพันธ์ฉันเพื่อนได้นั่นอาจจะหมายถึงเรากำลังหลงทางก็เป็นได้นี่สำหรับคนที่สุดโต่งไปเลยว่าฟิกไว้ประมาณว่าความรักแบบชู้สาวเนี่ยสามารถทดแทนความรักแบบเพื่อนได้ผมกล้าพูดเลยว่าต่อให้ไม่มีความรู้ใดๆก็ตามและต่อให้ไม่มีข้อมูลในชีวิตผมก็ยังไม่เชื่อแบบนี้เพราะผมเชื่อเสมอว่าทุกๆครั้งความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดมันต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันถึงแม้ว่าเราจะไม่เริ่มจากการที่เราต้องเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่เราต้องมีความรู้สึกแบบเป็นเพื่อนในความหมายคือหวังดีซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันและกันที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสบายใจที่เราอยู่กับคนนี้ซึ่งแน่นอนว่าความรักเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลังจากตรงนั้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าความรักนี้มันยั่งยืนมากกว่าที่มันจะเป็นความรักใคร่ปรารถนาหรือความต้องการในเรื่องของเซ็กส์สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แยกความรักกับความหลงออกจากกันแยกความรักกับความใคร่ให้อยู่คนละหมวดหมู่กันแต่เราเรียนรู้ว่ามันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้แต่ขอให้คุณให้น้ำหนักกับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความรักแบบฉันเพื่อนเพราะสิ่งนี้จะส่งผลต่อความสุขระยะยาวมากกว่าและมันยั่งยืนมากกว่าเยอะผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด #Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ